คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง
บังเอิญบังเอิญว่าเหมือนแบบ หมอก็เดินมาซึ่งก็สนิทกันอยู่แล้วแล้วก็สนิทกับแก้มบุ๋มด้วยคือหมายถึงว่าเจอกันบ่อย เอ้ายังไม่ได้กินข้าวนี่ก็ตรวจสุขภาพไปเลย
นี่เล่าเรื่องหนูเหรอ
อ๋อ
อ้าวนี่เล่าเรื่องหนูเหรอเนี่ยนึกว่าเล่าเรื่องของตัวเอง เขาถามเรื่องพี่พีไม่เหรอ
ไม่ก็ถามเรื่องเรื่องที่ ลงคลิปอะหมายความว่าอะไร
ไม่ได้ถามแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ป่ะหมายถึงเรื่องนี้ใช่ไหม
อยากรู้แล้วแหละพี่พี
เรื่องนี้แหละไม่คืออย่างนี้
เซ็นเลย
เออ
คือคือในนั้นอะ
เซ็นเลยอนุญาตให้เผยแพร่ เซ็นเลย
อนุญาตอนุญาตให้เผยแพร่ไหมครับ
ไม่อนุญาตให้เผยแพร่ฟ้องหมดตัว
เล่าเล่าแบบไม่ลง detail แต่ว่าเอาคร่าวๆคือในคลิปอะทุกคนก็เห็นอยู่แล้วก็คือ ก็พอตรวจปุ๊บมันมีบางอย่างอะที่มันไม่ work ที่ผลมันออกมามันค่อนข้างจะซีเรียสที่ต้องไปตรวจให้ลึกขึ้นเพราะว่าปกติอะเวลาเรา screening ด้วย ด้วยการตรวจสุขภาพอะมันก็เป็นการ screening แบบที่หยาบที่สุดเนาะคือหมายถึงว่ามันเชื่อถือได้แหละมันเชื่อถือจากค่าแลบเนาะแต่ว่า จริงๆอะพอมันเจออะไรที่มันไม่ดีมันต้องตรวจต่อเนาะพอดีมันเจอเรื่องนึงที่ขอไม่ไม่ระบุเจาะจงแล้วกันว่ามันคือเรื่องอะไรแล้ว แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราทั้งคู่เนี่ยเครียดเครียดมาสองวันเพราะว่าขั้นตอนในการตรวจเพื่อให้ลึกขึ้นน่ะมันใช้เวลาครับ มันใช้เวลาแล้วก็คือ ตรวจอะ จนที่ทุกคนเห็นคลิปอะจริงๆอะเรารู้วันจันทร์เราไปตรวจอีกทีคือไปตรวจเชิงลึกแบบที่บอกอะ วันพุธแล้วผลมันออกมาคือทุกอย่างมันดี คือโอเคอะ แต่แต่ก่อนหน้านั้นอะคือคือมันก็มีใจเสียบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
แล้วเราก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขา ตลอดอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่เป็นอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ซึ้งใจไหมคะ รักมากขึ้นเลยใช่ไหม
อุ้ยท้อง
ในใน รักรักแบบไหนทำมือแล้วตอนแรกตอนแรก แล้วตอนเนี้ย <laughs> ประมาณนั้นแล้วเราเราก็มีความรู้สึกว่า คือตอนตอนที่เขียนการ์ดอะหรือแบบตอนที่แบบอยากจะอยากจะบอกอะไรเขาบางอย่างอะมันเริ่มต้นก่อนที่จะรู้ผลนู่นนี่ที่ต้องไปตรวจเนาะก็เขียนการ์ดไว้ก่อน แล้วก็คิดว่าไม่ว่า ผลน่ะมันออกมาเป็นยังไงคือผมก็อยากมีของให้เขา คือหมายถึงว่ามันจะได้คืออย่างน้อยๆอ่ะคือมันก็ยังมีเรื่องดีๆในเรื่องที่มันไม่ดี
มีว่าจะบวกหรือลบเนาะ
ก็เลยก็เลยซื้อโรเล็กให้เขาวันนั้น ด้วยเมื่อคือเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเราก็เลยซื้อนาฬิกามาเพื่อใส่เป็นคู่กันก็คือไม่ได้รู้ว่าผลการตรวจก่อนหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ผลมันออกมาดีทุกอย่างเนาะ ผลมันออกมาดีทุกอย่างมันก็เลยโอเคแล้วก็เราก็ได้ให้แบบที่เห็นก็ ก็มีความรู้สึกว่าก็ดีใจอะคืออยากอยากเป็นกำลังใจให้เขานั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นครับ เออถูกใจไหมครับเป็นไง ร้องไห้เป็นไง ไม่ไม่อ้อนเหรอตอนนั้นอ้อนตลอดเลย ตอนนั้นรักไหม
เอามันก็ร่างเหมือนเดิมปะ
วันนี้ไม่อ้อน ทุกคนเดี๋ยวเอามาให้ดูเดี๋ยวจะตัดสายด้วย คือเมื่อกี้ไปหยิบไปจากข้างบนมันยังสวยอยู่เลยสีเนี่ยสีที่สวยจริง นี่คือของแก้มบุ๋มนะครับ
อุ้ย
นี่ค่าขยับทำสีปากนี่
มันเป็นสี
แล้วของพี่พีชจะสีเดียวกัน
ถามความรู้สึกหนู
ใช่ว่าผมซื้อมาจะมาใส่คู่กับเขาเป็นแบบความทรงจำเลยว่าเหมือนแบบอ่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะ
อ่า อุ้ย
แต่คนละไซส์กัน
ของผู้หญิงจะเล็กกว่านิดนึงปะคะ
ใช่คะรู้สึกอะไรบ้าง แบบตั้งใจตอบตั้งใจตอบ
อันหนึ่งค่ะท้ายเหรอ เม็ดปะลีลาปะ ใครจะกดลิสต์นะคะ เดี๋ยวจะตอบแป๊บนึง ใครจะกดลิสต์นะอันนี้นะที่หนูทาอยู่นะคะจะใช้อันนี้ เบอร์สิบสี่แล้วก็ทาตัวนี้ที่ซื้อได้สองแท่ง เบอร์สอง
ในราคาร้อย
ร้อยแปดสิบกว่าบาท
ค่ะ
สวยนะเนี่ย
เดี๋ยวนะหนูหนูอย่าชนนะ
แท่งละเก้าสิบ ต่อสายเองได้ได้เลยเหรอ
โอ้ผมถนัดมาก จริงๆไม่ว่านาฬิกาแบบ ยี่ห้ออะไรก็ตามผมรื้อมาหมดแล้ว
เปลี่ยนเองลื่นนะ
ถามหนูใช่ปะ หนูว่า อุ๊ย
แม่ แม่
บ้าหนูไม่ร้องเอา ไม่ตอนนั้น หนูว่าไม่ได้ ถามว่าหนูเครียดไหมอ่ะหนูพูดจริงๆนะ หนูค่อนข้างปลง หนูแค่รู้สึกว่าชีวิตคนเราถ้าเกิดมาแล้วจะเป็นอะไรก็คือเป็นถ้าเรารู้แล้วเรารู้ก่อนรู้ตัวก่อน เราก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวอย่างหนูว่าภาระเยอะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไรใดๆทั้งสิ้นพ่อแม่สุขสบายแน่นอนมีประกันชีวิตทั้งหมด แต่ว่าหมาแมวหนูที่หนูเลี้ยงมันจะเป็นภาระของคนข้างหลังนึกออกปะ เนี่ยหมาทั้งหมดเนี้ยคือเราเลี้ยงอ่ะเรารับผิดชอบเองแต่ถ้าวันหนึ่งที่เราไม่อยู่ใครรับผิดชอบเขา ถ้าเราเป็นอะไรตอนนั้นที่หนูคิดเลยนะถ้าเราเป็นอะไรเราจะจัดการดูแลเขาหาที่อยู่อาศัยให้เขาใหม่หรือหาคนที่ดูแลเขาแบบให้มันทั้งหมดให้มัน
อืม
ให้มันมันเสร็จสรรพนึกออกป่ะแล้วก็รู้สึกแค่ว่าตอนที่เราอยู่อ่ะ หืม
หายไม่เอานะ
ไม่ใช่ไอ้ขอไขควงกูขอไขควงอันนึง
พวกอะไร ใหญ่เหรอ
นี่
เล็ก
ไม่ไขควงมาไขหัวมันให้แน่น
โอ้เล็กขนาดนั้นไม่น่ามีครับ มีแต่อันใหญ่ เดี๋ยวเอามาลองไหม
เอา
พี่นนท์พกไขควงเหรอ
มีอยู่ในรถ
นี่มันอานนท์การช่างปะเนี่ย
เออ สุดยอด
แล้วหนูอ่ะก็คิดต่อว่าอ่ะหนูพูดถึงไหนแล้วเนี่ย
บอกว่าหนูปลง ระดับหนึ่ง
แล้วอะไรต่อ
แล้วก็หนูรักเขาอะ
หนูลืม
ไม่หนูหนูพูดถึงว่า สัตว์ ที่เหลือของหนูจะใครจะรับผิดชอบไง
อ๋อแล้วในส่วนของชีวิตหนูอะ หนูก็แค่รู้สึกว่าตอนเราอยู่อะเราก็ทำเต็มที่กับชีวิตไม่ไม่ได้การไม่ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตนะแต่หมายถึงว่า เราไม่ได้ทำอะไรใคร นึกออกปะ
อืม
แล้วเราก็เคยเลยรู้สึกแค่ว่าถ้าวันนี้เราจะไป ก็คือไปมันก็คือแค่ถึงเวลาของเราแค่นั้นเองอะไรเงี้ย อืมแต่ถามว่า มันมีความรู้สึกที่รู้สึกว่าแบบ รู้สึกกับเราหรอวะอะไรเงี้ยก็ก็มีแต่ว่าถ้าถามหนูจริงๆนะ หนูรู้สึกว่าหนู มีสติแล้วก็ รู้ตัวรู้รู้รู้สัจธรรมได้มากกว่าที่ตัวเองคิดเยอะมากๆมากๆมันไม่มีใครตั้งตัวได้นะในการที่เราอยู่ดีมาแล้วแบบ เราเรามาเฝ้าเขาอย่างที่พี่พีเล่าให้ฟังเรามาเฝ้าเขาเราถ่ายคลิปเรามีแบบ
เออ
inspiration ในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อีกมากมายว่าจะทำคลิปแบบนี้เราจะมีลูกจะมีเต้า
เออ
แต่วันหนึ่งเรากลับ ได้รับฟังว่าอุ๊ยเราอาจจะเราอาจจะอยู่ได้แบบยังไงหรือเป็นยังไง แกเข้าใจปะ ถ้าใครรับไม่ได้มัน
ใช่
สติหลุดร้องไห้ไปแล้วนะแต่หนูว่าก็ยังแบบ
จริงจริง
เหรอวะแล้วก็แค่แบบ
เอา
อ่ะถ้าเป็นก็เป็น
ได้แล้วปู่
อ่ะไม่ทันละ
ปู่นี่สุดยอดที่
ถ้าเป็นก็เป็นถ้า
โอ้ใช่ได้ได้
ถ้าถ้าจะป่วยก็ป่วยถ้าจะป่วยก็รักษา แล้วมีความแล้วหนูไม่ได้คิดถึงห่วงอะไรอีกนะ
อืม
นอกจากที่เราจะแบบ ห่วงหมาแมวห่วงโอเคแบบ บ้านเบิร์นโอเครู้อยู่แล้วว่าพ่อแม่คือเขาต้องเสียใจถ้าเราไม่อยู่แต่แค่ว่าทุกคนจะไม่ลำบาก
อืม
ถ้าหนูแบบไม่ทุกคนไม่ลำบากแล้วก็คิดถึงพี่พีทว่าแบบ <coughs> ถ้าพี่พีทเขายังเป็นโสดเขาจะเป็นโสดเขาจะเป็นม่ายตั้งแต่หนุ่มเหรอวะแล้วเขาก็จะไม่มีลูกเหรอคงต้องอนุญาตยอมให้เขาไปมีแฟนใหม่แหละ
เออเออ
หรือว่า เราจะปล่อยให้เขามีฮาเลมอยู่ริมสระว่ายน้ำเหมือนในละครหนูคิดแต่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
เฮ้ย
คือหนูอะไม่ได้คิดว่าแบบคือกรรมไหนที่เราทำไว้เราก็ต้องไปใช้กรรมแต่เราก็ไม่ได้ทำบาปมาตลอดทั้งชีวิตเข้าใจไหมช่วยคนช่วยมาช่วยมาเราก็ช่วยมาเยอะมากแล้วเราช่วยด้วยใจจริงๆหนูก็เลยคิดว่าสงสารพี่พีจังเลยแล้วจะทำยังไงลูกก็ไม่ได้มีเนอะปะถ้ามีลูกยังว่าอยากจะมีเมียใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะหนูก็คิดแบบนี้ไงหนูคิดแบบนั้นมันมันเออหนูคิดคนละแบบโชคดีเป็นคนที่ เวลาที่มีหนูเป็นคนคิดคิดเล็กๆน้อยๆแต่ว่าหนูจะไม่คิดอะไรที่มันเรื่องใหญ่เพราะหนูรู้สึกว่ามันปวดหัวแล้วมันทำให้เป็นพลังที่คิดบวกขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัวแบบเนี้ย
อืม
เออนั่นแหละประมาณนั้น
แล้ว
แล้วตอนที่
แล้วแล้วเขาเป็นไง
แต่
พี่พีเครียดมาก
ขอขอแทรกได้ป่ะแต่แบบพออยู่ใกล้พี่รู้สึกอุ่นใจอ่ะ
อะไรนะ
อุ่นใจ
หนูใกล้เลยนะ
อยู่ใกล้พี่พีแล้วอุ่นใจ แบบ
เขาดูแลใช่ไหม
ใช่แล้วทุกอย่างมันจะต้องเรื่องไม่รู้มันมันต้องผ่านไปได้อะ
ผมบอก
แต่หนูคิดลบก่อนเลยนะ
ผมบอกแก้มบุ๋มเลยว่าไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามเขาหายแน่นอน
แต่หนูคิดลบก่อนบอกมาปุ๊บเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ไม่รู้แต่หนูตีลบเลยว่าหนูหนูได้แน่แล้วเพราะว่าถ้าเราตีบวกก่อนอะแล้วผลมาเป็นลบอะ
อืม
เราจะรับตัวเองไม่ได้
อืม
มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันของเราเนาะไม่รู้นะความรู้สึกของแล้วแต่ใครนะแต่ว่าของหนูนะมันคือเป็นกลไกการป้องกันตัวของแต่ละบุคคลแล้วหนูเป็นแบบนั้น
คิดให้มันเลวร้ายที่สุดไปก่อน
แล้วก็ คิดให้ตีตีร้ายก่อนดีคือแบบผลกำไร
อืม
ร้ายก็คือเสมอตัว
อืม
มันเป็นแล้วไงมันทำอะไรไม่ได้ไงอย่างนั้นอะแล้วก็ ตอนที่หนูเสียร้องไห้ร้องไห้ในคลิปแหละคือคือโอเคหนูเห็นว่าพี่พีท คนที่เครียดกว่าหนูคือพี่พีท พี่พีทเครียดเป็นคนรู้เองแล้วเครียดเองเป็นคนลากหนูไปตรวจแล้วเครียดเอง คนคนจะเป็นหรือไม่เป็นไม่เครียดไอคนไอคนอยู่ข้างๆคือเครียดแล้วหนูก็เลยเข้าใจคำนี้แล้วที่เขาบอกว่าอะไรปะ
เออ
คนไปอ่ะเขาไม่ทุกข์คนอยู่อ่ะโคตรทุกข์
เออ อ่า
หนูเข้าใจคำนี้เลย คนที่ไปอ่ะเขาไปสบายคือสบายจริงๆเพราะเขาไม่ต้องคิดไม่ต้องคิดถึงใครไม่ต้องอยู่ที่เดิมๆแต่ถ้าคนอยู่อ่ะมันต้องวนเวียนอยู่กับภาพเดิมๆคนที่อยู่อ่ะทุกข์ แล้วเขาว่าตาแดงตลอดเวลา
โอ้ย
พี่นอนเรื่องวะแล้วก็คอยจับหน้าคอยแบบ
คือ
อย่างเงี้ย
คืออย่างนี้คือเราอ่ะ
พูดแล้วจะลอง
มีความรู้สึกว่าเราต้องไม่สร้างเรื่องให้เขารู้สึกเครียดมากขึ้นคือจริงๆอ่ะถึงเขาคิดแบบอะไรก็ตามอ่ะแต่ว่าลึกๆทุกคนอ่ะ มันเครียดอยู่แล้วคือคือคือ
คือคุณทุกคนต้องรู้สึก
ทุกคนอ่ะมันจะมีความกลัวบางอย่างที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาเนาะ ก็ยังดีที่มันเป็นมันเป็นเรื่องที่ตรวจได้ภายในสองวันต้องบอกอย่างนั้น มันไม่ได้ตรวจอย่างเดียวเพื่อ confirm นะครับมันตรวจหลาย step มากเพื่อ confirm มันเลยใช้เวลาสองวัน
อืม
อ่าทีเนี้ยประเด็นคือเรารู้แล้วว่าเราว่าเขาเครียดเนาะ วันนั้นก็พาไปกินข้าวเนาะก็อยากอยากให้ทุกอย่างมันแบบดูผ่อนคลายขึ้นเพราะว่ามันค่อนข้างซีเรียสต้องบอกอย่างเงี้ยมันซีเรียสมาก แต่ว่าพอมันออกมาแล้ว ทุกอย่างมันโอเคอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเราคิดไว้อยู่แล้วว่าไม่ว่ามันออกมาโอเคไม่โอเคอ่ะ ก็ ก็เหมือนกับอยากให้มีเหตุการณ์ที่แบบเออจะเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน มันมีบรรยากาศที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้
พี่ตาแดงพี่
อืม
พี่ตาแดงจริง
โอ้ย
คือมันเป็นกำลังใจแล้วแล้วก็หนูก็แค่รู้สึกว่า
ลองแล้วว่า
ตอนที่เขาให้ของอ่ะ ถามว่าดีใจไหมอ่ะมันก็คือดีใจอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่มันแบบมันทำให้หนูร้องไห้หรือว่าใดๆก็ตามหรือน้ำตาคลอมันคือการ์ดที่เขาเขียน
อืม
อืมมันคือการ์ดมันคือ moment feel ที่เรามองตาแล้วเรารู้ว่าแบบเขาเป็นห่วง พี่ปูนึกออกปะ คือมันเป็น feel แบบเรารู้ว่าเขาเป็นห่วงเราแค่นั้นแหละมันเลยแบบ ซึ้งอ่ะ แล้วผมก็น้ำตาก็จะไหลอีกรอบ
เออ
หน่อยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่มา
โอ๊ย
ผู้จัดการร้องไห้แล้ว พี่ปูร้องไห้ก่อนหนู นั่นแหละ อืมเรารู้ว่าแบบเออเขารักเราแล้วเขาก็เป็นห่วงเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปดูไปดูดวงมาด้วย
มันประจวบเหมาะอีกนะ ประจวบเหมาะกับที่มีนัดที่จะไปดูดวงอยู่แล้วเพราะว่าจะไปหาพี่พี่เต็มเรื่องเรื่องเรื่องท้องเรื่องนู่นเรื่องนี่เรื่องนั่นเรื่อง จิปาถะจะทำแบรนด์จะทำมาทำแบรนด์นางร้ายแล้วแบบเอออะไรยังไง ประจวบเหมาะกับวันเดียวกันเลย ก็เลยได้ไปหาหมอดูก่อนไปหาพี่เต็มก่อนแล้วพี่เต็มก็บอกว่า พี่เต็มเป็นคนแม่นมาก ป่วยช่องท้อง
ไม่ถึงเขาไปหา
ป่วยช่องท้อง
เขารู้ก่อน
เปิดไพ่เปิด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 บาอ่าเปิดใบอ่ะเปิดการ์ด ป่วยช่องท้องหนักไหมคะหนัก ต้องผ่าไหมคะ ไปไหว้พระเลย
เขาบอกว่าต้องมีแนวโน้มจะต้องผ่าตัดแล้วเขาก็
ไปขอเลยไปไหว้พระเลย
เขาบอกให้ไปไหว้พระก่อนก่อนไปตรวจเลย
ไปไหว้พระก่อนพอดีเลยเพราะมันใกล้พอดี
ขอแบบให้รอดอะไรเงี้ย
เป๊ะมากแล้วเขาเป๊ะหลายอย่างพี่ปูจะทำอะไรกำลังจะทำอะไรกำลังสร้างอะไรเยอะแยะ ใช่ไงกำลังจะสร้างเพชรบับบิให้หมารู้ได้ไงอ่ะเขารู้ได้ยังไงเขารู้เขารู้เขารู้เหมือนตาเห็นแล้วหนูอ่ะ อันนี้ตลกกว่า คิดอะไรเกี่ยวกับพ่อ เขาชอบเป็นอย่างนี้คือทักอ่ะไม่ได้ทักเรื่องอะไรที่เป็นอะไรนะแต่ทักให้รู้ว่าคุณแม่หนู
เออ
อย่างเงี้ยคิดอะไรเกี่ยวกับพ่อเรื่องกตัญญูกตัญญูไหม ภาพตอนเช้าอาอาบน้ำหนูจำได้เปิดคลิปไม่รู้มีใครดูเปล่าช่วงนั้น หนูจะทุบให้หลังแอนเลยปะ น้ำท่วมแล้วพ่อกำลังจะแบกลูกชายใส่ชุดแน่ชุดลูกเสือเพื่อข้ามน้ำแล้วพยายามจะดึงลูกขึ้นอุ้มไม่ได้แต่พ่ออยู่เยอะนะสุดท้ายให้ขึ้นหลังแบกแล้วแบบความเป็นพ่อแล้วคนก็เขียนว่าแบบ ความรักของพ่อเนอะคือไม่อยากให้ลูกรองเท้าเปียกตัวเองเปียกใส่รองเท้าแตะแต่แบกลูกขึ้นหลัง มันเป็น feel ไงมันเป็นความอินที่อยู่ในตัวเองแล้วมันไปออกที่ไพ่ไปออกที่เขาเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ รู้ได้ไง เขาเป็นอย่างนี้บ่อยอันนี้คือยกตัวอย่างคร่าวๆถึงบอกไงว่าเชื่อแต่ไม่ต้องไปตามหานะคะว่าพี่เต็มคือใครเขาไม่รับคนใหม่วันนี้หนูก็ถามแล้วว่า
เขาไปเอาคนใหม่
พี่ไม่รับคนใหม่แล้วพี่เต็มตอนหนูพี่ไม่รับใครแล้วพอก่อนพี่เอาแบบคนสนิท
ไม่แล้วคือประเด็นอะคือวันที่ตรวจอะมันคือวันจันทร์เนาะถ้าทุกคนจำได้เรามีสองงานนะ
มาก
เราไปงานเปิด ตัว Redo Post เนาะ
อืม
อ่าตัว อาหารเสริมของของทางปานันชิตาหนึ่งงาน แล้วตอนเย็นก็มาไลฟ์เจอพี่ปู พี่ปูก็น่าจะรู้อะไรสักอย่างแล้วล่ะวันนั้นอ่ะ คือรู้ว่ามันมีมันมีอะไรสักอย่างนึงแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร
แล้วหนูบอกครับ อ๋อหนูบอกตอนท้าย
ใช่ตอนแรกยังไม่รู้
หนูบอกตอนท้ายเลยหนูหนูบอกตอนจะกลับ
ใช่ แต่แค่รู้สึกว่าแบบ คือไม่ได้สดใสมาก
อืม
อืม
เราก็ยังต้องทำงาน
แต่แต่แต่รู้สึกว่าน้องแบบ
แล้วหนูอ๋อ
มีรู้สึกไม่ได้ไม่ได้แบบ ไม่ได้สดใสอ่ะคือรู้
แล้วในใจก็คิดเลยว่าเป็นอะไรนี่ก็ต้องหยุดทำงานแล้วแหละเนาะแต่คงต้องเอาไปเอาใช้เงินบ้างดีกว่า คือหนูคิดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ว่าสงสัยสงสัยก็คงไม่ต้องรับงานเอางั้นงี้ของเดอะโฮก่อนดีไหมไม่ผลิตดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกถูก เออ
สมองคิดแต่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ๋อเดี๋ยวต้องจัดคือเหมือนเราอะกลายเป็นคนที่เรามีภาระเยอะมากที่คิดว่าจะต้องจัดการอะไรอีกเยอะมากๆนึกออกปะ เออมันเยอะมากเลยอะ จริงๆแต่ว่าไม่ได้เป็นไรนะคะสรุป
ดีค่ะดีแล้ว
ไม่ได้เป็นไรร้ายแรงเอางี้ดีกว่า
ดีแล้ว
ประมาณนั้น แล้วขำมากไปบอกเขาเลยเอาโรคพันธุกรรมเสนียดจันไรออกไปได้เลย ไปไหว้เลยโรคพันธุกรรมเสนียดจันไรของหนูออกไปเลยค่ะ เป๊ะทุกคำพูด ตลกมากจริงๆตลก นั่นแหละคร่าวๆค่ะ
ไม่ต้องครับ ไม่ต้องผ่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เรื่องต้องเจ็บหน่อย แล้วต้อง เราเราคิดได้หลายมุมเนาะตอนที่ลงไปนอนปุ๊บแล้วไอ้เป็ดเดินมาเหยียบตรงตัว ถ้าผ่าตัดไอ้เป็ดก็เหยียบตัวไม่ได้สิต้องเจ็บแน่เลยคิดแต่อะไรอย่างเงี้ยพี่ปูนึกออกปะคนเรามันคิดมันคิดแต่เรื่องอะไรแบบไปเรื่อยไปเปื่อยคนมันแบบคนมันฟุ้งอ่ะ พี่พีคิดดูอยู่คิดแต่อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่
แล้วพี่พีคิดอะไรอยู่บ้าง เล่าให้หนูฟังหน่อย
อะไรนะ
แล้วโซพี่พีคิดอะไรอยู่บ้าง
เออ ที่พี่ถึงเครียด
ก็คิดว่าโอกาสเป็นกับไม่เป็นเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วยังไงอีก
แล้วโอกาสรักษาถึงไม่รักษา
แล้วถ้าคิดว่าหนูเป็นอ่ะ
แล้วก็คิดว่าคือคิดว่ารักษาได้แน่ๆแต่ว่าเพราะว่าถ้าเจอก็คือแบบ ก็ก็คือเป็นเป็นเรื่องที่แบบเจอเร็วอะแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรักษาได้แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะไปเจออะประมาณว่าเหมือนแบบ
แต่หนูคิดเลยนะถ้าหนูเป็นเป็น ต่อให้รักษาแล้วหายหนูก็จะไม่มีลูกแล้ว หนูไม่เอาเลย เพราะหนูรู้สึกว่า วันนี้ยังดีใจมากที่ตัวเองไม่มีลูกเพราะว่าถ้ามีลูกโหคงต้องคิดเรื่องลูกหนักมากว่าแบบแล้วลูกจะอยู่ยังไงอยากเห็นลูกเติบโตนู่นนี่นั่นบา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  หูไม่ยาวมากพี่ปูแล้วรู้สึกว่าดีใจมากถ้าวันนี้โอ้ยังไม่มีลูกนี่ดีใจมากเลยนะ
อืมอืม
อืมแบบนั้นเลย
เพราะมันมันเป็นแบบถูก
มันจะเป็นห่วงใหญ่ของเรา
ถูกถูก
ลูกคือห่วงใหญ่แน่ๆเลยนี่ขนาดหมาแมวยังห่วงขนาดนี้
จริง
พี่ปู
จริงห่วงมันจะห่วงอีกแบบหนึ่งอะบุ๋ม
ตายแน่เลยอะ